สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พรจะมาแชร์ประสบการณ์ ตอนที่รู้ว่าตัวเองเจอก้อนเนื้อ แปลกปลอมอยู่ในร่างกาย ยายพรคิดว่ามันน่าจะเกิดมาจากยายพรไปโดนรถชนที่พัทยามา เพราะว่าเราโดนกะโดนรถชนแล้วก็หน้าอกกระแทกกับตัวท้ายรถรถมอเตอร์ไซค์อย่างแรงคือเจ็บมากค่ะ หลังจากนั้นมา คือพอพอไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ก็ตรงจุดที่จุดที่เราเจ็บมากตรงหน้าอก ไม่มีการไม่ไม่ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีกระดูกหักคือว่าทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไร ยายพรก็ไม่ได้ประคบ คือถ้าคนอีสานเขาจะบอกว่าถ้าถ้าถ้าโดนกระแทกอย่างนั้นคือเคยสสมัยก่อนเคยมีคนอีสานเขาเขาเอายายพรไปนอนนึ่งใบหนาดใบอะไรของเขาเนี่ย มันมันช่วยได้นะคะ แต่พอมามาที่เราไปโดนรถชนที่ที่พัทยานี่ไม่ได้ทำก็มันเจ็บก็เลยคิดคิดว่าเออเดี๋ยวมันก็หายเพราะว่าเอ็กซเรย์แล้วตรวจแล้วคือไม่มีกระดูก ไม่มีกระดูกหรืออะไรหัก ก็เลยปล่อยเลยตามเลยจนเกือบสองปีก็มาเจอก้อนเนื้อตรงที่เราโดนกระแทก แล้วให้หมอเอ็กซเรย์แล้วไม่เจอไม่เจออะไรเลย เรามาเจอก้อนเนื้อตรงนั้นนะคะยายพรก็ไม่ได้ตกใจนะ ตกใจว่าเจอก้อนเนื้อแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันก็มีสองอย่างนะคะเพื่อนๆ คือไม่เป็นเนื้อเนื้องอกก็ต้องเป็นเนื้อร้าย เราคิดแบบนี้แล้วเรา เราเราก็เลยว่าเออเดี๋ยว เราจะขายของแล้วเราเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแล้วเราก็เราเก็บเงินไว้ให้ลูกเราไปโรงเรียนสักก้อนหนึ่งเรามีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งแล้วเราก็จะไปหาหมอ เพราะว่าเราคิดว่าเราต้องได้รักษาแบบ คือมันต้องรักษาคือมันต้องหยุดขายของอ่ะ เราเป็นห่วงลูกกลัวลูกเราจะไม่มีเงินไปโรงเรียน เพราะว่าแฟนคนที่เราอยู่ด้วยนะ เวลานั้นเขาไม่ใช่พ่อของลูก ก็ก็รอ พอพอเรารู้ตัวปุ๊บแล้วเรารอ รอเก็บเงินสักพักหนึ่งคือพอเหมือนกับว่าพอเรารู้ตัวปุ๊บก้อนเนื้อมันก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้น ยายพรรักษาที่โรงพยาบาลเซ็นทรัลปาร์คนะคะ คุณหมอพอไปตรวจคุณหมอก็ ดุเอาว่าทำไมถึงปล่อยรอจนมันก้อนโตขึ้น ก้อนเท่าสบู่นกแก้วนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่คนที่เขาป่วยเป็นมะเร็งน่ะเขาแชร์ความแชร์ประสบการณ์ให้ยายพรฟังว่า ก้อนเนื้อเนี่ย ถ้ามันเป็นเดี๋ยวขอคนกระเพาะปลาแป๊บ ก้อนเนื้อเนี่ยถ้ามันเป็นแบบว่า เอ่อผิวไม่เรียบ ผิวขรุขระเหมือนผิวมะกรูดเนี่ย ร้อยละแปดสิบมีสิทธิ์ที่จะเป็นเนื้อร้ายเนื้อร้ายในที่นี้ก็คือเนื้อมะเร็งนี่แหละ แต่ของยายพรน่ะมันเนียนเลยนะคะ เนียนเหมือนสบู่ เหมือนเอาสบู่หนึ่งก้อนมาใส่ไว้ในอกอ่ะ เนียนมากค่ะ คุณหมอก็ให้ไปทำเมมโมแกรม เต้านมที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม เพราะว่าที่นั่นเขามีเครื่องมือตรวจ ครบ เราก็ต้องจ่ายเงินเองเพราะว่ามันนอกเหนือสิทธิ์นะคะ ยายพรก็ไป ตามที่หมอหมอส่งตัวไป พอ พอเมมโมแกรมเต้านมเสร็จ เจ็ดวันก็รอฟังผล คือก้อนเนื้อก็ เป็นก้อนเนื้อก้อนเนื้อดี คุณหมอโอ๊ต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางฉลงนอกชุดละยี่สิบลูก ขอบคุณนะคะ คุณหมอโอ๊ตคุณหมอโอ๊ตเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเซ็นทรัลปาร์คที่บางฉลงก็ พอผลตรวจ ยายพรไปฟังมาผลตรวจออกมาคือมันเป็นมันเป็นเนื้อ คือว่าผลผลผลเนี่ยเมมโมแกรมเต้านมคือว่า ก้อนเนื้อมันไม่มี ไม่มีสิ่งที่บ่งบอกว่าจะเป็นเนื้อร้าย ยายพรก็ คุณหมอก็เจาะ เจาะชิ้นเนื้อเราไปตรวจเพื่อหาว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อดีเพื่อที่จะได้รักษา ต่อ ทีนี้ผลตรวจ พอเจาะเนื้อร้ายไปแล้วคุณหมอก็นัดให้มาฟังผล ผลตรวจก็คือ เป็นเนื้อดี คุณหมอก็นัดยายพร เอ่อ จะเจาะก้อนเนื้อออก แต่ก้อนเนื้อใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆเท่ากับก้อนสบู่เลย ก็ ตัดสินใจ จะจะตัดก้อนเนื้อออก คุณหมอก็บอกว่าถ้าเราเจาะเอาก้อนเนื้อออกเนี่ยก้อนเนื้อมันก้อนใหญ่ถ้าเราเจาะปุ๊บอะ ทรง ทรงของ ทรงของเต้านมเราอะ มันก็จะไม่เท่ากันนะ คุณหมอก็ถามว่าเราจะเสริมไหม หรือว่าจะไปเสริมหรือว่ายังไงอะไรอย่างงี้ ก็เลยบอกว่ายังไม่ได้คิดอะไร คุณหมอพูดไปในทางที่แบบให้เราสบายใจอะเนาะ แต่ยายพรน่ะไม่ได้คิดอะไร ก็เลย คือคุณหมอนัดเจาะวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ่อ เวลาสักสิบโมงเช้า ยายพรก็เตรียมตัวจากบ้านไป ก็ไปเตรียมตัวเจาะก้อนเนื้อ พอไปถึง ถึงโรงพยาบาลเปลี่ยนชุดทำ เอ่อ ประวัติอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าห้อง เข้าห้องผ่าตัด ต้องเป็นผ่าตัดใหญ่นะคะ เพราะว่าก้อนเนื้อมันใหญ่ คุณหมอว่าเขาก็เลยเข้าห้องผ่าตัดใหญ่ พอเข้าห้องผ่าตัดใหญ่ก็โดนวาง วางยา โดย โดยฉีดยาสลบเข้าไปกับสายน้ำเกลือนะคะ ฉีดเข้าไปกับสายน้ำเกลือ ก็หลับไป ตื่นมาก็อยู่ที่ ที่ห้องพักฟื้นแล้ว แต่คุณหมอไม่ได้เอาก้อนเนื้อออกไป แต่คุณหมอเพิ่มลิงก์ที่ไว้ดูดเลือดมาให้ยายพร หนึ่งกระปุก คือเหมือนกับ คุณหมอก็บอกว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ คือเหมือนกับแบบว่าไงอะ พอเข้าห้องผ่าตัดแล้ว คุณหมอคงแบบว่าเกิดอาการลังเลนะในความคิดของยายพร คุณหมอก็เลยไม่เจาะชิ้น ไม่เจาะ ก็ลิงแบบว่าที่มันเป็น เอ่อ ขวด ขวดที่เขาไว้ดูดเลือด เลือดคลั่งออกให้เราอะ ติดร่างกายเรามาอัน ปั๊มดูดเลือดเนี่ย ถ้า ถ้า ถ้ายายปอนเจอวิดีโอที่ถ่ายไว้จะเอา จะเอามาลงให้ดูเป็น เป็นความรู้นะคะ ยายพรถ่ายไว้ รูป เอ่อ เต้านมที่มันแบบว่ามันขยายใหญ่ตอนที่เราออกมาจากห้องผ่าตัดครั้งแรกใหญ่มาก เวลายายพรไปเก้านาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา เดี๋ยวคลิปที่สองจะมาเล่าต่อให้ฟังหลังจากที่ออกจากห้องผ่าตัดครั้งแรก โดยได้เครื่องปั๊ม เครื่อง เครื่องดูดเลือด มาเป็นเพื่อนข้างกายอีกหนึ่งวัตถุ เดี๋ยว อี พี อันนี้เอาให้เป็น อี พี หนึ่งนะคะ เดี๋ยว อี พี สอง เจอกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ